จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็สอนปฏิทินเข้า KineMaster ค่ะ กดโปรเจกต์สร้างใหม่ โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือก หนึ่งต่อหนึ่ง จะได้เข้าทุกแพลตฟอร์มนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเจอ media กดเข้าไปค่ะ กด media แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการ ในที่นี้อาจารย์ก็เลือกไว้ สี่ ประมาณ สี่ รูปภาพนะคะ ต่อจากนั้นก็การเปลี่ยนฉากใช้เครื่องบินค่ะ กดตรงระหว่างรอยเชื่อมต่อ แล้วก็กดเครื่องบิน แล้วก็กดการเปลี่ยนฉากการเดินทาง ทำอย่างนี้ไปให้ครบทุกจุดนะ ทุกจุดที่เชื่อมต่อระหว่างรูปภาพ ทั้งหมด ทำไปให้ครบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาเลือกรูปภาพ ในที่นี้อาจารย์ก็จะเลือกรูปภาพอาจารย์เข้ามาหนึ่งรูปภาพ เราจะเลือกรูปภาพไหนๆก็ได้นะ เป็นตัวเราเองหรือเป็นภาพวิวเลยก็ได้นะคะ เราก็กด crop ตรงเมนูขวามือตรงเครื่องมือเลือกวงกลม ในที่นี้เลือกวงกลม พอเลือกวงกลมเรียบร้อย เราก็สามารถจัดรูปภาพเราเนี่ยไปที่ไว้มุมด้านด้าน ด้านที่เราต้องการนะฮะ วางไว้เลยค่ะ วางเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ กดให้เป็นเคอร์เซอร์สีเหลืองนะคะ ตรงรูปภาพ เพื่อไปกดปุ่มคัดลอกด้านซ้าย ด้านซ้าย แล้วก็กดคัดลอก คัดลอกให้ครบตามจำนวนเฟรมที่เราสร้างขึ้นมา กด Media กด Layer กดรูปภาพ แล้วก็เลือกปฏิทินที่เราเตรียมเอาไว้ ปฏิทินอันนี้ก็จะเป็นพื้นหลัง พื้นหลังเป็นสีเขียว เพื่อเราจะได้กัดภาพสีออกโดยใช้เมนู chroma key ในปฏิทินเนี่ยพอเราได้มาแล้วก็ไปหาเครื่องมือทางด้านขวามือ เขาจะชื่อว่า chroma key ลักษณะที่เห็นก็คือเป็นรูปผู้หญิง กลาง เรียกว่าเท้าสะเอว คล้ายๆเนาะ อาจารย์มองแบบนั้น เราก็เลือกกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ยก็ให้เปิดกระดุม กระดุม พอเปิดแล้วภาพพื้นหลังสีเขียวก็จะหายไป ก็จะเห็นภาพ จะเห็นตัวอักษรปฏิทินชัดเจน แล้วก็ให้คัดลอก โดยกดให้เป็นเคอร์เซอร์สีเหลือง คัดลอกปฏิทินนั้น ให้ครบทุกช่อง ตามที่เราสร้างภาพ การที่ที่จะคัดลอกเราก็ต้องกดให้ layer ของปฏิทินให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ไป กดปุ่มทางซ้ายมือนะคะสามจุดซ้ายมือ แล้วก็กดคัดลอก ทำอย่างนี้ไปจนครบค่ะ มีด้านใส่เพลงกดที่ตัวโน้ตขวามือนะคะตั้งปุ่มเครื่องมือ แล้วก็เพิ่มเพลงเข้าไปจะได้เพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันว่าปฏิทินนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มาทำภาพเคลื่อนไหว ภาพมันยังนิ่งๆอยู่ ก็มาตรงเปลี่ยนตรงซูมเข้าซูมออกของตัวอักษรและรูปภาพ ในที่นี้อาจารย์เลือกสไลด์นะคะ สลับกันไปสไลด์ทางซ้าย สไลด์ทางขวา สไลด์ขึ้นบน สไลด์ขึ้นล่าง เราเลือกตามใจชอบเลยว่าเราจะให้เขาเนี่ย ซูมเข้ามา fade in เข้ามา fade out ออกไปแบบไหน ก็สร้างแบบนั้น แล้วก็เขียนโลโก้ หรือเราทำโลโก้ไว้แล้วก็แทรกโลโก้เข้ามาเลย หรือเราจะพิมพ์ชื่อตัวเราเองใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะอยู่ที่สีเหลืองที่เราเห็นนั้นก็คือตัวหนังสือ เราก็เปลี่ยนสีหนังสือนะคะ จากสีขาวเราก็เลือกใหม่ ในที่นี้อาจารย์เอาเป็นสีทอง แล้วก็เติมขอบด้วย เลื่อนเมนูลงมาข้างล่างนะคะ เขาจะมีขอบ ตัวทีมีขอบเปิดกระดุมค่ะ ขอบ ขอบใหญ่ไปแล้วก็ลดลงตรงปุ่มข้างล่าง เห็นไหมคะ ก็เลื่อนลง ถ้าขอบมันหนาไปก็เลื่อนลงเพื่อความสวยงาม ต่อจากนั้นก็ทำเฟรมของตัวอักษรสีเหลืองเนี่ยให้ขึ้นกรอบ แล้วก็ดึงยาวเลยนะคะ ดึงยาวเลย ลากยาวให้เต็มเฟรม เสร็จแล้วส่งออกก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์นันสอนตัดต่อวิดีโอสวัสดีค่ะ